สวัสดีครับลุงเขียววิธีสางกับผม เออนี่ลุงเขียว ไปกับลุงฝน ไปเอาฟืนมาแล้วกา เลยลงมามายะสิมาย่างปลาคอ ปลาคอใหญ่ปลาคอหน่อยที่เขาไปใส่เบ็ดได้แล้วครับ เลยมาค้างไว้ เลยขึ้นไปแล้วก็เลยเอามาเห็ดอยู่เห็ดกินกับลุงฝนละ เราย่างครับผมลุงเขียวก็สิย่างกับตำหมักแตงครับผม นะครับก็เลาะเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆนะครับผมเนี่ย นี่ครับ เบิ่งเป็นอึมครึมเลยพี่น้องเป็นอึมครึมฝนตกคือเก่าแหละพี่น้องเบิ่งไปทางใดก็ได้ แต่ก็ลิ้นมาแล้วช่วงนึง ช่วงนี้ก็เป็นอึมครึมมึงสิเลยพี่น้องนี่ครับผม นี่ครับก็คือฝนสิตกนี่ละแต่ก็ลิ้นปกปกแป๊กแป๊ก นี่ก็คือให้เขาอยู่ที่ทำการวิธีสารนะครับผมนี่ นี่ครับผม ก็ ฝาก พี่น้อง ไปเด้อ เขียววิธีสารกับผมนี่นี่ครับผมติดตามกับผมติดตาม ลุงเขียวสิไปย่างปลาครับผม นี่ครับ ลุงเขียวสิเขาไปย่างปลาพี่น้อง อืมมันสิบ่ได้กินครับผม ไปเอาฟืนมาแล้วสิย่างปลาแล้วครับผม ตามครับผมติดตาม นี่ครับผม มามาพี่น้อง ลุงเขียวไปเอาฟืนมากับลุงฝนแล้วเดี๋ยวนี้ก็ต้องสิย่างปลาคอใหญ่อยู่พี่น้อง นี่ครับย่างปลาคอใหญ่กิน กับตำแตงครับผม นี่ครับ ก็ยังพักกันย่างปลาคอใหญ่พี่น้อง มามามาอยู่มากินน้ำกันเลยครับผม ผ่านมันสิสุกบ่สุกง่ายวะ นี่ครับ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ตั้งย่างกันไปเรื่อยครับย่างครับตำแตงบกคอใหญ่ บกคอหน่อย หลังจาก ลุงเขียวไปใส่เบ็ดกับพี่น้อง ลุงเขียวไปใส่เบ็ดมาแล้วก็ได้นี่แหละ บกคอ นี่ครับ นี่มันกันจ้าๆเลยพี่น้อง นี่ครับ มันกันจ้าๆเลยย่างไปเรื่อยไฟ อ่อนก็อ่อนไฟแห้งก็แห้ง นี่ครับผม มาพี่น้อง อยู่น้ำกินน้ำกัน เรียกว่าสิต้มป่นมันกับตัวใหญ่โพด เรียกว่าสิต้มสมกับกินดูโพดใบได้ย่างถึงกับตำหมักแตงพี่น้อง นะครับ เด้ อย่างปลาน้ำกัน นี่ครับผม มากินย่างปลามาน้ำกันพี่น้อง ตกง่ายครับผมเนี่ย ถือเบ็ด เนี่ย ขี้ไก่เดียน มีตัวใหญ่กับตัวน้อย ก็ มาอยู่มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ย่างปลาคอใหญ่ ไฟแห้งๆอ่อนๆ มาอยู่มากินนำกัน นี่ลุงเขียวกำลังสิย่าง สุกง่ายบ่พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่โพด นี่ครับผมกระย่างไปเรื่อยพี่น้องย่างไฟอ่อนๆ แต่ตอนใส่เบ็ดก็ บ่เห็นครับพอลุงเขียวก็มายาม เหยียบบ่ได้พี่น้อง เหยียบบ่ได้ครับผม เหยียบบ่ได้กัน เหยียบบ่ได้อยู่บ่ได้กินเพราะมันตัวใหญ่โพด นี่ครับผม ทางครับผมติดตาม ก็ไปอยู่ไปกินนำกันได้พี่น้องเด้อ นี่ครับผม อันนี้ก็ไก่สุกแล้วครับผมเนี่ย ก็ รอมาอยู่มากินนำกันได้พี่น้องเด้อเพียงปลาคอใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง เบิ่งหน่อย ตัวใหญ่ครับพี่น้อง เบิ่งหน่อย ตัวปลาครับผม คอใหญ่ปลาคอหน่อยสองตัว ให้แนวปูบ่กินปานใดปูกิน ตัวใหญ่คักไรก็ได้ นี่ครับ มามาพี่น้องมามาอยู่มากินนำกัน สุดยอดครับผมสุดยอดใส่เบ็ดเงี้ยเดียน มามาพี่น้องมา มาอยู่มากินนำกันครับผม ไก่สุกแล้วเบียร์ไก่สุกแล้ว มาลุงเขียวกับปีงดีครับตำหมักแตงพี่น้องบ้าน มามาพี่น้องมา ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วโอ้ใส่ไหมบ่ไข่พี่น้องตัวนี้บ่ไข่ สุดยอดพี่น้องสุดยอดเลยอย่างปลาคอใหญ่เด้อ อย่างปลาคอใหญ่อย่างปลาคอใหญ่ ตัวใหญ่ๆกินแซ่บๆตำหมักแตงขึ้นโอ้ยก็สุดยอดแล้วพี่น้องเลย
นี่แบบเป็นหมายบ่อยากไปอยู่
นี่ครับผม
ว่าโทรหาผู้ใด
นี่ครับผม ใกล้สุกแล้วพี่น้องใกล้สุกแล้ว ยังอีกด้านหนึ่งแต่ว่าตัวหน่อยสุกแล้วครับผมนี่ นี่ครับ นี่พี่น้อง ปลาคอใหญ่ ใส่กันย่างย่างกันย่างเต็มคือเก่าแล้วครับ เบิ่งเนี่ยเบิ่งกันจ่าๆเลยพี่น้องเบิ่งกันจ่าๆเลย วันนี้ก็ว่าจะไป ใส่อีกอยู่นะครับมันเป็นอึมครึมคือฝนจะตกนี่แหละ นะครับผม ติดตามครับผมติดตาม ครับผม ตามครับผมรอไปอยู่ไปเจมกันครับผม